กินข้าวอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไปบูลลี่หนูว่าหนูกินคลีนปลอมบ้างอะไรบ้างแบบ
คุณกินคลีนปลอมไหม
พี่โน่เขาชอบซื้อส้มตำไก่ย่างมาหนูว่าแค่กินไก่ย่างแค่เนี้ยเขาถือว่าหนูว่าแบบกินคลีนปลอม
เออ ก็จริงนะ
ไก่ย่างมันไม่ clean หรอ
อ้าว
<laughs> ก็จริงของเขา
ไก่มันก็ clean มันไม่ clean หรอ มันก็ clean ปะ
ไก่ ให้ผมพูดได้ไหมเนี่ยผมพูดได้ป่ะเวลาคุณลง
ได้เชิญครับ
story
เออเออ
คุณกินอะไรข้าวไรซ์เบอร์รี่นะไอไก่แห้งๆนั่นที่มันไม่มีไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลยเอ้ยไก่สีซีดๆนั่น
เออเออ อกไก่อกไก่ อกไก่อกไก่อกไก่เออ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 
นั่นข้าวโพด
น่าลง story
อ่ะ ครับคุณกินเหมือนนกแก้ว
เออเออ
เออคุณลงนั่นคือสิ่งที่คุณลงใน story คุณ
แล้วเบื้องหลังเบื้องหลังพอถ่ายเสร็จ
ถ้าคุณ dolly out ออกมา
อาออกมา
เป็นกล้องปั๊บ
หนังไก่มาเต็มเลย
ข้างๆ ถูกต้องครับไก่ทอดไก่ทอดที่แสนเค็มแต่ก็อร่อยผมไม่เคยพูดเรื่องหุ่นคุณจะหุ่น คุณหุ่นดีแต่จะอ้วนจะอ้วนจะผอมผมไม่เคยไปพูดตรงนั้นนะครับแต่ผมกำลังคุยเรื่องคีนปลอม
ผมอยากดูละครเขาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ วิวาห์ฟ้าแลบ ดูกันไปหรือยังคะทุกคน โอ้โห สนุกมากๆเลยค่ะ น่าติดตามสุดๆเลยนะสำหรับเคมีใหม่เนาะ โตโน่ปุ๊กลุกค่ะ น่ารักไม่พอแถมฮากระจายอีกด้วยนะคะ โอ้โห แค่ตอนแรกตอนเดียวเนี่ยนะคะ เรตติ้งพุ่งกระฉูดเลยค่ะทุกคน น่ารักน่าติดตามมากๆเลยเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเครดิตภาพและวิดีโอค่ะ